กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้เราในเกม มิว classic กัน ผมได้ไปเติมเงินอันนี้มา ป้ายศึกเทวทูต เตรียมพร้อมกิจกรรมลูกเต๋าเราตอนสิ้นเดือน รับเพชรมา จุใจกันเลยทีเดียวเชียว โอเค เปาเปิดด้วยนะ เติมแค่เดือนละครั้งพอเราอะ นี่แล้วก็ได้อันนี้อีกสิบห้าอัน ประหยัดเวลาไปได้อีกนิดนึง ตอนนี้มีเพชรอยู่สามแสน แล้วก็ลูกเต๋าอยู่สองร้อยสี่สิบ ไม่ลูกเต๋าเลยกุญแจรับแดนฝัน เดี๋ยวพอกิจกรรมมันมาตอนสิ้นเดือนผมน่าจะหาได้เจ็ดสิบ ก็มีสามร้อยกับเพชรสามแสน แต่กว่าจะถึงตอนนั้นเพชรน่าจะไม่ถึงสามแสนดีหรอกประมาณสองแสนแปด สองแสนเจ็ด แต่น่าจะ พออยู่ แล้วก็ตัวกิจกรรมกล่องสุ่มปาฏิหาริย์มันมาอีกแล้ว รอบนี้ผมน่าจะ สุ่มไม่ได้นะ ให้ตัวตั๋วสุ่มน่าจะไม่พอ มีศักยภาพไม่พอแน่นอน เดี๋ยวรอลงจัตุรัสปีศาจวันนี้ยังไม่ได้ลงเลย เหลืออีกสี่นาที อีกสี่นาทีลงจัตุรัส เดี๋ยวเอาของออกมาก่อน โอเค ยี่สิบกว่ากล่อง ขอแบบหมันหมัน หมันหมันดีๆหน่อย ไป ไม่ขอสร้อยก็ขอแหวนก็ได้ แต่ถ้าสร้อยได้อีกสักอันหรือสองอันก็โอเคนะ ตั้งยี่สิบกว่ากล่องนะ โอ้โห ได้ขนนก หกกล่องแล้ว มาจะครึ่งทางแล้ว มันยังไม่ให้ผมละกินเลยอุตส่าห์เก็บมาตั้งนาน เพื่อนๆ เหลืออยู่สิบกล่องสุดท้าย แหวนสักวงยังไม่ได้เลย คราวที่แล้วมันให้ดี คราวนี้มันเอาคืน ผมว่ามันไม่ให้ผมแน่เลย หกกล่อง ห้ากล่อง สี่กล่องสุดท้าย โอ้โห มันเอาจริง มันเอาจริง ยี่สิบเอ็ดกล่อง ไม่ได้อะไรเลย ได้ขนนกมาสองอัน อัพโทก่อน มันไม่ให้เลยอะ จิตใจมัน เยี่ยมมาก มา ต่อไปกล่องชุด สิบสามกล่อง ได้ทั้งหมดกี่อัน ผมแยกไปเรียบร้อยแล้ว เหลือหลงสามอัน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะ ชุดยังโอเค ถือว่าเอารุ่มมารวยกันได้ ยังโอเค แต่อันเมื่อกี้นี่ไม่โอเคเลยอะ กินแบบกินเน็ตเน็ตเลยอะ กินไม่แบ่งใครเลย ทบรวมเสื้อ เดี๋ยวดูดาบดิ ดาบมีเปอร์เซ็นต์คู่ไหม ถ้าไม่มีเปอร์เซ็นต์คู่เนี่ยผมไม่เอา ไม่กล้าเสี่ยง โอเค ดาบคืออะไร เรามีเสื้อ เสื้อตัวนั้น เสื้อนี้ไม่เอา ถุงมือ ถุงมือชิ้นหนึ่ง ถุงมือเป็นเปอร์เซ็นต์ เอาดาบไปเลย จัตุรัสเปิดแล้ว เดี๋ยวลง หมวกนี่ผมตันไปแล้ว กางเกง กางเกงเปอร์เซ็นต์ ใส่ไป สองเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ไปตอนนี้ เดี๋ยวจะไม่มีให้ใส่ละ รองเท้า รองเท้าอันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน ได้แล้วมา ไม่พลังบวกมานิดเดียว น่าจะได้ของไม่ได้ ใส่ไป มับได้สองสองคู่เลย ทีเดียวเชียว ที่เหลือเก็บ เก็บขนนกก่อน ขนนกนี่มีเยอะแล้ว ประสานได้แล้วนะจริงๆ จะเก็บไว้ก่อน โอเค น่าจะหมดแล้วแหละวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมไปลงจตุรปีศาจ ส่วนกิจกรรมตัว กล่องสุ่มปฏิหารย์ก็เก็บเหมือนเดิม แต่ถ้าแลกผมก็จะต้องแลกเซตนี้แหละ เพราะว่าเซตอีกอันหนึ่งแหวนกับสร้อยอะไรมีมีครบละ แต่ตอนนี้ยังไม่สุ่ม สุ่มไปก็ไม่ได้ไม่ครบคูปองไม่พอ กิจกรรมอะไรตอนนี้ก็ยังไม่มี อันนี้ก็ เพิ่งจบไป อันนี้ก็เหมือนเดิม เก็บกันยาวๆ โอเค วันนี้ก็มานี้แล้วกันนะครับ ตัวละก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ